ถนนคนเดินนะครับที่เชียงคานนะครับจังหวัดเลยนะฮะ เกือบ10 11 12ซอยนะฮะ ก็ถือว่า เยี่ยมมาก มาดูที่การวาดรูปด้วยปลายมีดนะฮะ FC ยิ่งดูยิ่งเซอร์ไพรส์นะฮะ นี่ จินตนาการไม่มีสิ้นสุดนะครับ FC ทำเก่งมาก วาดด้วยอะไรเด็กๆปลายมีด เห็นหรือยัง เก่งไหม คุณครูสอนใช้อะไร พู่กัน นี่ แต่ว่าเราใช้ปลายมีด กระหน่ำแล้ว